เมืองแก้วสุดปัง เปิดตัวแรงทั่วประเทศ คว้าเรตติ้ง อี พี แรก สามจุดสอง น้ำผึ้ง ปลื้มเสียงชื่นชมบทคม ภาพสวย ทุกตัวละครเลิศ น้ำผึ้งยิ้มรับกระแสเปิดฉากเมืองแก้วสุดปัง เรตติ้งแรงตั้งแต่เริ่ม แฟนละครแห่ชื่นชมสนั่นโซเชียล บทดี ภาพสวย เคมีพระนางเข้ากัน พร้อมชวนให้ติดตามชมความสนุกสุดเข้มข้นที่ไม่ควรพลาด สมมงแห่งการรอคอยสุดๆ สำหรับเมืองแก้ว ละครแนวดราม่าสะท้อนสังคม ผลงานจากค่ายมีเดียสตูดิโอ นำแสดงโดยเข้มหัสวีร์ ประกบคู่พิ้งค์พลอยปภาวดี ที่เรียกกระแสมาตั้งแต่ละครยังไม่ออกอากาศ ยิงทีเซอร์ละคร พร้อมปล่อยโปรโมทจอ แอล อี ดี กลางกรุง บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ยิ่งสร้างแรงกระเพื่อมชวนแฟนๆ ตั้งตารอติดตาม และหลังจากออกอากาศตอนแรกก็ได้รับ feedback กลับมาดีสุดๆ ทุกแพลตฟอร์ม